เกษตรกรในตำบลชลครามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพลิกฟื้นนากุ้งรางว่าห้าสิบรายค่ะหลังจากที่ว่าเขาประสบปัญหาราคากุ้งตกต่ำใช่ไหมหันมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะตอนนี้ประสบความสำเร็จคุณผู้ชมนะสร้างรายได้เฉลี่ยต่อรอบไม่น้อยว่า แปดหมื่น บาทเลยค่ะ นายเดชาเกิดแก้วค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักค่ะก็บอกกับเราพันนี้นะว่าส่วนมะพร้าวบ้านภูเนี่ยค่ะเกิดจากการรวมกลุ่มกันของเครือญาติหมู่ที่สามตำบลชลครามนี่แหละและก็เป็นหนึ่งใน Young Smart Farmer ที่สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักส่งเสริมพร้อมพัฒนาตลาดรองรับผลผลิตนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่มะพร้าวน้ำหอมในหล่อนตลาดค่ะซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะประสานให้ส่วนมะพร้าวบ้านภูเนี่ยรับผลผลิตมาดำเนินการกระจายสินค้าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ปริมาณของมะพร้าวเนี่ยมีมากและทำให้ราคามันตกต่ำค่ะส่วนมะพร้าวบ้านภูจึงช่วยรองรับผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่พร้อมกับนำมาแปรรูปนะคะเป็นมะพร้าวน้ำหอมบรรจุเนื้อและก็เป็นมะพร้าวแก้วด้วยนะภายใต้แบรนด์ภูโคโคนัทค่ะซึ่งก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคโดยส่วนของเขาเนี่ยนะมีการผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือว่า จี เอ พี เรียบร้อยแล้วกันค่ะ
ครับตอนนั้นนายภาคภูมิรัตโนนะครับยี่สิบสามปีเจ้าของสวนพร้าวบ้านภูนี่แหละครับหน้าแกนลาวว่าเดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับแล้วก็ทิ้งร้างไว้เพราะราคากุ้งมันตกต่ำตัดสินใจปรับพื้นที่ปลูกพร้าวน้ำหอมนะครับเนื่องจากปลูกได้ดีทั้งน้ำกร่อยและน้ำร่องน้ำนะครับโดยใช้สายพันธุ์บ้านแพ้วนะครับนำมาปลูกในห้าสิบไร่ปัจจุบันเริ่มให้ผลผลิตเต็มที่นะครับทุกๆยี่สิบวันจะเก็บผลผลิตส่งโรงงานที่จังหวัดราชบุรีดูเพื่อจะนำส่งออกไปยังจีนประมาณ หกพัน ลูกโดยมะพร้าวต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่าสองโลครึ่งนะ
ค่ะ
ส่วนมะพร้าวที่ไม่ได้นาดเนี่ยก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้านะมะพร้าวน้ำหอมบรรจุเนื้ออ่าพร้าวนำมะพร้าวล้วนแล้วแบบนี้แหละมาแต้งน้ำมะพร้าวแก้วนะอ่านะครับใช้มะพร้าวแก้วพัดกับน้ำเชื่อมใส่ซี่เอลูบอยนะใบเตยแบบนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเนื้อเปลือกพร้าวนะครับยังถูกทำไปบดเป็นปุ๋ยด้วยใช้ในส่วนต่อเนื่องนะครับทำให้สามารถใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ากับส่วนพร้าวของบ้านภูมินะครับมีบ้านภูนี่แหละครับมีผลผลิตนะปีว่าหนึ่งแสนสองหมื่นลูกนะครับรายได้ประมาณ
อืม อืม
ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
โอ้เดือนหนึ่งกับเส้นนะมีแรงงานเป็นคนในชุมชนเครือญาตินะครับเพื่อสร้างงานสร้างรายได้กับคนในหมู่บ้านอีกทางถ้าผู้ที่สนใจซื้อพระน้องบ้านภูนะครับก็มีค่ายนะครับติดต่อนายภาคภูมินะครับรัตโนนะครับนะศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ครับหรือ Facebook นะครับภูโคโคนัท